สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับนายไอเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีอีเวนต์อะไรเข้ามาเรามาดูกัน ปิดไปกัน ก็จะเป็นอีเวนต์อ่า ตัวใหม่นะครับ ลักซี่กับไซเฟอร์ อ่าก็จะเป็นซื้อคิตตันนะ เออพอละ ไม่บอกอะไรมาก ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็เขาเล่นประจำวันนะครับหนึ่งรอบได้ห้าพันนะครับ แล้วก็ สองรอบตั๋วพรีเมียม ตั๋วจีพรีเมียม สามก็สองหมื่นแล้วก็ห้ารอบก็ยี่สิบเพชรนะครับ แล้วก็มินิแจ็คพอตมาอีกแล้วนะครับ ลดราคาเหลือห้าเพชรนะครับ ถ้ารับสองตัวนี้ได้สูงสุดถึงสี่พันเพชร เอ้ย สี่ร้อยเพชรและ สอง ล้านทอง เออ จริงๆขัดๆนะครับ ตรวจสอบของรางวัลที่ได้ในกล่องข้อความอังคารที่แปดนะครับ แล้วก็ความเก่งของทั้งคู่นะครับ ก็ โหดลงมาจากไวอลิสกับ ตัวน่ะผู้กองแดนน่ะ ควบคุมลูกเต๋าแปดเอ้ย แล้วก็ดาร์คฮารุกะด้วย ตัวอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แล็กซี่ เอส บวกนะครับ หมายถึงตัวผู้หญิงนะครับ ก็ควบคุมต่อแปดสิบนะครับส่วนแล้วก็ซื้อต่อเจ็ดเก้านะครับ ความสามารถพิเศษก็คือ ตกเมืองฝ่ายตรงข้ามจากค่าผ่านทาง โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นของเรา สองเท่ารอบถัดไป ก็เหมือนกับเฟสติวัลเหมือนกับอะไรเงี้ย เออ ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็อัปเกรดสูงสุดนะครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ยกเป็นค่าผ่านทางแล้วก็เที่ยวรอบโลก อุ้ย แสดงว่าประหยัด อันนั้นไปเลยดิ ตั๋ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมได้ยกเว้นด้วยนะครับ แต่ ตั๋วลุงนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังไม่เก่ง เก่งมากนะครับ แต่ ก็โหดอยู่แหละ แล้วก็ไซเปอร์นะครับ ก็ควบคุมลูกเต๋า แปดสิบ กระทองเจ็ดสิบสามนะครับ แล้วก็ ตกฝ่ายตรงข้าม ครั้งแรกอยู่เป็นค่าผ่านทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า ถ้าผมว่านะครับ ลักซี่น่าจะเก่งกว่านะ สองตัวนี้หาได้จากคิตตันนะครับ สองพันห้าร้อย แล้วก็คิตตันหาได้จากโปรโมชั่นหมวดล่าสมบัติ แล้วก็ สุ่มแจ็คพอต เอาเฮ้ย ยังไม่หมดนี่หว่า หายไปไหนนะตรงไหนนะลืมเลย อ่า แล้วก็นี่นะครับ มินิแจ็คพอตนะครับ สุดใหม่สุด strong เราต้อง strong อะไรไม่รู้เห็นเพื่อนพูดกัน พวกบ้า ไม่เป็นไร ก็รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน เพชร ใช่ป่ะ แล้วก็ หนึ่งพัน คิตตันนะครับ แล้วก็ทองไม่รู้สูงสุดเท่าไหร่ ทองถึงสามหมื่นนะครับ สูงสุด อะไรวะเนี่ย สุดยอด อ่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดกันเลยดีกว่า แล้วก็นี่ครับ คิตตันผมมีไม่พอนะ จนๆนะ ก็แล็กซี่กับไซเปอร์นะครับ สองตัว แล้วก็ผู้กองแนน่า ราคาเท่ากันเลย อืม อ่า เพชร เพชร ได้เพชรด้วย รับก่อนนะครับ เปิด เปิดดูก่อน เดี๋ยวนี้พวกตัวละครมาใหม่นี่มันไม่ได้จากแพ็กการ์ดเลยป่าวะ ในสุดนะครับ สีเหลือง โอเค เรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า เอาแจ็คพอตห้าก่อน จี เอส นะครับ ไปก่อน พรีเมียม สามสิบ เออ คิตตัน สี่สิบ พรีเมียม ห้า เอ้ย ได้เยอะดีเหมือนกันนี่หว่าครั้งนี้ จี เอส โอ้ยังโหดอะ เฮ้ย สุ่มมานี่แบบสุดยอดมากเลยนะ ของดีมากครั้งเนี้ย บอกตรง ดีนะฮะ ดี เอ้ย กะจะไม่พูดแล้ว มาจนได้ กะจะเงียบให้หมดก่อนนะ ทอง กะจะบอกว่าอย่ามา อย่ามาครับ ไม่เป็นไร ก็เชิญเพื่อนนะครับ ได้เยอะมาก แต่เชิญไปเต็มแล้ว ผมเชิญไปเต็มแล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน ได้เยอะ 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 เดี๋ยวสุ่มด้วยเพชรเอาแล้วกัน น่าจะคุ้มนะครั้งนี้ ต้องสุ่มก่อนนะ มันจะคุ้มนะครับ มันสุ่มหลังๆ มันไม่ค่อยแจกเยอะเท่าไหร่ เอาเลยแล้วกันไป โอ้ ไม่ค่อยได้เลยวะ จับเงี้ยวแล้วกัน โอ้ย ดวงไปหมดแล้ว ดีๆหน่อยเถอะ ลูกพ่อ เริ่มล่วง เริ่มล่วงนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย แล้วจะเอาเงิน เอาเพชรมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย เห็นแล้วเครียดแทนเลย สรุป <laughs> ใช้จุ ใช้กุญแจได้เยอะกว่าวะ โอกาสเยอะกว่าเพชรเหรอ ไม่รู้อะ ดูของที่ได้มาดิ ใช้กุญแจเมื่อกี้กับใช้เพชรเนี่ย ดูดิ โคตรต่างเลยนะ ได้แต่ทอง ได้แต่ทองอะไรก็ไม่รู้ ไม่คุ้มนะครับ ได้ทองเยอะๆ ทองมันไม่ค่อย มีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าอยู่แหละ แต่มันได้น้อยไง สักแสนอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรดีใจเลย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปเชิญเชิญเพื่อนแล้วกัน เฮ้ย เพื่อนเชิญเต็มแล้วนี่หว่า เอาแล้วไง อืม ส่งอีกหน่อยก็ได้ โอ้โห โชคไม่มาเลยวันนี้ จริงด้วยนะครับ ของมันไม่ดีนะครับ ถ้าสุ่มด้วยเพชร กุญแจน่าจะสุ่มดีกว่านะ ดูจากไอ้นี่แล้ว งั้น เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำสุ่ม อันนี้ให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ รอดวงมาก่อน สำหรับวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ เอ้ย เจอกันแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าแท็กซี่ไม่มีของซื้อนะ ลูกบาศก์กะจะเก็บตังค์เพชรซื้อซื้อไม่ได้นะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เฮ้